คำสอนเด็กรุ่นใหม่ควรจะเป็นอย่างไร เราถูกปลูกฝังให้พอใจกับคำว่า จงมีความสุขกับความยากจน ในยุคนี้มันยังใช้ได้จริงอีกหรือคำสอนนี้มาจากคุณปิปโป้ ผมอ่านชื่อจริงไม่ออกประมีวิทย์หรือเปล่าไม่มั่นใจ สอนไว้ดังนี้ครับ โอวาทวันเด็กสอนลูกฉบับคนเรียว 2022 ลูกเอ้ย โตขึ้นมา ลูกจงรู้ว่าชีวิตเรามันเลือกได้ ระหว่างความร่ำรวยกับความสุข พ่อหลงผิดมานาน อย่าพลาดเหมือนพ่อ ลูกจงเลือกความร่ำรวยไว้ก่อนเสมอ ความสุขมันมาเป็นเดี๋ยวเดียวมันก็ไปลูก เงินเนี่ยมีเยอะมันค่อยๆใช้ได้ เอาเงินไปลงทุนต่อก็ได้ เอาไปซื้อความสุขบางอย่างก็ยังได้ มันไม่หมดง่ายๆหรอก ถ้าเรารู้จักจัดสรร เห็นกระปุกหนูไหม หนูเอาความสุขใส่ไปได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมลูก เห็นไหม อย่างโง่ โตมาลูกจะพบกับคำโกหกโรแมนติก ความเหลื่อมล้ำที่ว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ พ่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้างั้นเอาไปซื้ออะไร อย่าไปฟังมันมากลูก มันคือพวกลวงโลก ซื้อความสุขเรื่องหนึ่ง แต่มีเงินมาลดความทุกข์ได้แน่นอนลูก ลองป่วยและไม่มีเงินดู อยากรู้จริงๆว่าจะหาความสุขมาจ่ายค่าหมอยังไง ถ้าลูกมีเงินแล้วยังไม่มีความสุข ไม่ได้หมายความว่าลูกเดินผิดทาง แต่นั่นหมายถึงลูกยังมีเงินไม่พอ แค่นั้นเลยลูก โลกมันทุนนิยม และเราไม่ใช่ศูนย์กลางของโลก พ่อไม่ได้สอนให้ลูกฟุ่มเฟือย แต่ลูกต้องหาเงินให้เป็น ไม่ใช่หาแต่ความสุข พ่อไม่ได้สอนให้ลูกโลภมาก เอาเปรียบคนอื่น แต่ลูกต้องมั่นคงพอที่จะดูแลตัวเองและครอบครัวได้ จากนั้นค่อยเผื่อแผ่คนที่เขาขาด เข้าใจไหมลูก สรุป หนูอย่าโตไปเป็นคนดี โดนเขาเอาเปรียบ กดขี่ได้ง่าย จงโตไปเป็นคนรวยที่ฉลาดและนิสัยดีลูก ตานี้นะลูก สุขสันต์วันเด็ก ขอให้ปีนี้หนูเป็นเด็กดี อีก10 ปีเป็นผู้ใหญ่ที่ร่ำรวย โอเคนะ ผมฟังแล้วก็ชอบมากครับ และคิดว่าโลกของเราเนี่ยมันทุนนิยมจริงๆ อย่างตอนเนี้ยหมูเห็ดเป็ดไก่ราคามันขึ้นเยอะมาก ไข่ก็ขึ้น แล้วถ้าเกิดเราไม่มีเงิน อย่าว่าแต่ความสุขเลยครับ แค่เอาตัวรอดให้ได้แต่ละวันก็ยากนักหนาแล้ว ขอขอบคุณคำสอนดีๆจากพี่ปิปโป้ด้วยนะครับ